พี่เมย์
กระท้อน
ไอ้ฮอนเลย
ทำอะไรเนี่ย
มาได้ยังไงเนี่ย
มาปล่อยให้น้อง น้องหนาว อะไรจ๊ะ มาหลง อีข้าวนอกนา ทำไม พี่ไม่ มาหา มาปล่อยให้นาน้องแห้ง
พี่มีคนรักแล้ว
มีคนรักอะไรแล้วฉันเหรอพี่
นี่ไงเอ้า
ฮะ
พี่จะเป็นแฟนกับเจ้านี่
พยอดชายควายเล็ก ไม่เลือกนาเล็กนาน้อย เห็นนาให้ใหญ่ ก็ไทยบ่อยรู้ไหม น้องคอยส่วนแบ่ง มาแอบไทย ชายเดียว ไม่เลือกไฟเขียวไฟแดง ใจร้ายที่สุดเลยอ่ะ
ไม่จริง
พยอดบริสุทธิ์ที่รักเขาเปรียบพี่เป็นนักไถนา เมื่อคืนพี่คงไม่ได้ไปหาเลยปล่อยให้นาเขาแห้ง
ไม่ต้องมาปากดีเลยนะ
พระเอกอดิเทพนั้นนา
ทำไม
เขาชอบไถนาพื้นใหญ่
แหม
โอ้ไทย สนุกถูกใจ เมื่อคืนที่ไทยยังแจ้งปล่อยให้เขาไถ ไปหลายรอบอดิเทพเขาชอบออกแรง บ้าเลยนะ
อะไร นี่อย่ามาวีดไว้ได้ไหมฮะเขารักกันมาก่อนย่ะ
มาที่หลังกูก็จะเอาอะทำไมอะ
ที่เจ้าจงหยุดพูดเล่น อย่าเห็นพี่เป็นควายเหล็ก แม่หน้าใหญ่
เฉียบ
หน้าเล็ก
เดี๋ยวนาใหญ่ไปทางนู้นนาเล็กมาทางนี้พี่เคยเห็นของฉันเหรอฮะ
พี่ถนัดแถบซ้ายคือขวาไม่ถนัด
แหม
กลับมาอยู่ซ้ายไหมล่ะ
ถึงนาฉันจะเล็กอะแต่ฉันแซ่บนะพี่
รู้จัก
ให้มันลองชิมสักถ้วย
ไม่ได้กูให้พระเอกคนเดียว
แม่หน้าใหญ่
เพราะมึงคนเดียว
หน้าเล็ก เดี๋ยวพี่จะเสกสั่งแสง แม่หน้าเล็ก หน้าใหญ่
โอ้ยนั่นไม่ใช่นาใหญ่
จะ ขอให้สัญญา
นาสะบึง
จะไถเร็ว ไถช้า เจ้าอยากดังแช่ง ถ้าหน้านี้ใหญ่ ไม่แปลก จะไถ ให้แหลกทุกแปลง
ก่อนจะไถเนี่ยขอจบก่อนนะ
นายใหญ่ตบกันนาเล็กนายใหญ่ตบจับแล้วจับไม่รอดไม่หวั่นไม่ไหวใครเป็นใครเรียบร้อย
แม่
อ้าว นาเล็กนาใหญ่ทะเลาะกันนาปังมายังไง
เจ็บ
เดินตูดบิดก็เลยลงไปเลย
เดินตูดสีกันฟิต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 ออกมาเลย
มึงได้ยินเหรอหูดีนะมึงเนี่ย มึงกล้าดียังไงฮะตบหน้าน้องกูขนาดเนี้ยฮะอ๋อ หรือว่ามึงถือว่าเป็นลูกของพ่อขุนสถานฮะแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอมึงไม่ต้องมาพูด
ใจเย็นก่อน
ฟัง
กูเห็นอยู่กับตา
ฟังจากเสียงไม่บอกก็รู้ว่าเป็นคนตอแหล
เสียงนี้เขาเรียกเสียงนางเอกมึงอะไม่รู้จักเองแหละ
ใจเย็นก่อนครับคุณย่า
ฮะ
ผมก็แค่
คุณเทย่า เทย่าเทย่าไม่ใช่คุณย่า เฮ้ยหน้าไม่เป็นมิตรเลย นั่นแน่แน่ โอ้โหโอ้โหเอาดีๆเดี๋ยวกูถีบ
อ๋อ ถือว่าเป็นลูกคนใหญ่คนโตว่าอย่างนั้นจะทำอะไรก็ได้เหรอฮะนึกว่ากูจะกลัวเหรอ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยคนอย่างมึงนี่นะคงไม่รู้สิท่า คนอย่างมึงเนี่ย มันก็เป็นแค่ ไอ้ลูกคนดงหลงบันไดไอ้ลูกนอกไส้ไอ้ไผ่แตกกอไอ้ลูกของพ่อ
หยุดนะ คำพูดของเจ้ามันคืออะไร บอกมาเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ ถ้ามึงอยากจะรู้ว่าสิ่งที่กูพูดนะมันแปลว่าอะไรมึงก็ไปถามแม่มึงดูสิไปกลับบ้าน
เดี๋ยวก่อน
เอาอีนี่ มายุ่งกันทะเลาะกันแล้วก็ไปเอ้าอีเวน
ไม่สบายใจเลย จะกลับบ้านไปหาแม่ถามไม่รู้ว่าคำพูดของเขานั่นมันคืออะไรส่วนเจ้ากลับบ้านไปก่อนก็แล้วกันนะโชคดี
ไปนะเดี๋ยวเจอกันใหม่